อ้าว
ตรงไหนเลย
แม่งนั่งข้างกู โอ้โห
ตัวนะ
เออในห้องน้ำกูมัวแต่ดูรอยเท้าไอ้เนี่ย ด้านขวา
Activating drone.
ปอน
ไอ้โบมด้านขวา
คือกูเห็นรอยเท้าปุ๊บเอาเหี้ยรอยเท้าแม่งเดินเข้ามาห้องน้ำนี่หว่า
ก็เลยส่องอะนะ
ไอ้เหี้ยอยู่
เฮ้ยบอกที่นี่อยู่นี่
Launching override.
คือมันอยู่ในห้องน้ำเหรอ มันใช้ปืนกลหรือลูกซองวะเจ๊ ขวาเลยเหรอ
กลบนกล
Changing
ห้องน้ำปุ๊บล่าสุดวิจิว
ตายแล้ว วิจิว
ห้องน้ำไม่มีกูเข้าแล้ว
แฮกกล้องแม่งแป๊บ
Let's see what they're up to.
กำลังแฮกกล้อง
แฮกยัง
กู
เรียบร้อย
มีแม็กฟังไอ้นี่ดิ
แฮกกันจริงไหมนี่ อ๋อฟุก นั่นเอง
ออกอยู่ ไม่เห็นมีควยอะไรเลยแม่งไม่อยู่ในไซต์กันเลย ผมไม่ได้ป่าไว้ในไซต์นี่หว่าป่าข้างนอก
ลองยิงดิบูมอยากเห็นดีคอยอะ
เฮ้ยวีจิวอยู่ไอ้นี่วีซ่า
รถขาว ลองยิงดิบูมอยากเห็นดีคอย
วีจิวตายแล้วปะ
วิจิวตายแล้ว
เฮ้ยอยู่นู่น
ไม่มีรถขาวไม่มี
อยู่อยู่ในห้องห้องห้องครัว
ตอนนั้นก็ไม่มีวิทไอปอนไอเออปอนอยู่
มันยิงฮิวใครวะ
มีกล้องตรงเนี้ย
เฮ้ยไอ้
คลิกนี่ปอน
อะไรวะ Hipfire เหรอ
เล็ง
Op four last operator.
กูวิ่งไปแม่งละ อ้าว
Op four neutralized. Mission successful.
อัพบูม eliminate
เลเซอร์ชัดดี
เออมันไม่มี recoil ดิดขึ้นเลยอะ
นั่นแหละ
แถมยิงเร็วนะ
นั่นแหละก็กิฟเลยไม่ใช่ว่าที่เขากิฟ
หน่อย มันรู้ว่ากูเป็นบิ๊กมันมาล่ากู
เบสยิง
อยู่นี่อยู่นี่
เบส
ไหนวะ
อยู่นี่อยู่นี่โฟกโฟกอยู่นี่อยู่บันไดล่าง
เบสไม่ต้องปาไม่ต้องปา
บันไดล่างโฟก
Hostile activity. Resume securing the container once the threat is neutralized.
อันนั้น
อ๋อใส่ด้วย
Securing the container.
โลตัวหนึ่งโลตัวหนึ่งโคตรโล เฮ้ย พี่บุ๊ ดูเอา
อ้าวไอ้สัตว์
นั่นน่ะซ้ายก็มีนั่นน่ะหลังโต๊ะนั่นน่ะ หายไปแล้ว
โอ้ยอยู่นี่นี่
Op four last operator standing.
ก็เลยเขาเลยไม่มีใครแล้ว
ขวามีขวามี
มันไม่มีใครอ่ะตีสัตว์
เดี๋ยวไปเลยเดี๋ยวไปเลย
โอ้โหกำลังแปดอ่ะ
Op four eliminated.
ขัดจังหวะ
Friendly mission successful.
ผู้เล่นแบบโปรนะ
ที่กูเข้าไปเจอเขาถ่ายรูป
ใช่
เราพังหมดละลาก่อน
โอ้
ตีตายแล้ว
กำลังจะปิดเลยฮะเอ้ย
รัดเข้ามาแล้วป่ะ
แม่งไม่ไม่อยู่อยู่ระเบียงอะ แม่งเสือกโหนขึ้นมากำลังจะยิงแม่งเสือกรู้ หน้าต่างซ้ายโหน
คุย
ถ้าจะไปแฝงตรงห้องครัวมัน วางไปมอง
แกตาย
กลับมาฮิวได้ปะ
แท็กแม่งก่อนไอ้เหี้ยแม่งเห็นละ
กูออกไปโลมดีไหมเนี่ย เดี๋ยวโดนบีบ
คือรวมลานพันตู
แอดอยู่ระเบียงอะ เอ วี ไอ พี ฮอลเวย์
ใครเคาะ
กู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 
ไม่ไม่รู้อ่ะได้ยินเสียงโคตรใกล้เลย
มีคนโหนหน้าต่างหน้าข้างห้องน้ำไหม
วี ไอ พี
ไอ้ฟุกมาฮิวก่อน อยู่อยู่ตรงประตู
โปรเจกต์ไทยแม่งช้ามาก
แล้วแอดแอดอยู่ วี ไอ พี
เข้ามาแล้ว
มันเห็นละ
ใช่ใช่
เออ
มันเห็นกล้องแล้วยิงไปแล้ว
เฮ้ยมีคน
You have entered an enemy controlled area. Leave now. Your location has been compromised.
สามตัว
You will be detected if you remain in this area. You have been spotted.
แอด วี ไอ พี
เกตมอสทิกเกอร์เอ่อกีตาร์กีตาร์ฮอลเวย์กีตาร์
เบสเบสเบสกลับไปเบสกลับไป เดี๋ยวจะยิงโดนกันไอ้เหี้ย
กูอยู่เฮ้ยมีมีข้างในมีข้างในไอ้
One op four remaining.
ข้างบนข้างบนไอ้
แท็บดอ
Op four eliminated. Mission
คอยจีซัดมาฟุก
successful.
รีคอยปืนฟุกนะ อาเฮือ
โลอยู่ข้างใน มันตีกับเติมไม้ เติมไม้ เอออยู่ด้วยกันสองคนนะ อัด ปาระเบิดไปที่
You have entered an enemy controlled area. Leave now. Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
นี่ใครลงมา
กล้องนี้เปล่าวะ
Thunder's next.
ไม่มีไม่มี
Your intel is ours.
ลองหลังคอ
เอ้า
ตายหมด
โดนได้ไง
ตาย ตาย
เอล่า hallway hallway ห้องครัว เอล่าตาย
ไป ไอ้เหี้ยเลย เอ๊ะดูของตัวเองเลยสัส
เออกูโดนเอล่าอยู่
ตัวหมอบอยู่มีตัวหมอบ
โอ้ยเหี้ยโอ้โห
Last operator standing.
โอ้ยเหี้ยอยู่ขวา เอ้า
Op four eliminated. Friendly mission successful.
โปเตโต้กับดอมเลยลำหนึ่ง
ไอ้นั่นนอน แม่งไม่โดน
ตับตับตับ
เบิ่งสวนได้เฮ้ยมีตัวห้อยหน้าต่าง
แจ็คแจ็คแจ็ค เออ
ต่อไปหันอีกทางอีกทางอีกทางนึง อีกทางแจ็ค เนี่ย
Op four has located a bomb.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นศพละ
ไม่ใช่ไม่ใช่ละ
เอ่อมันอยู่ระเบียงไอ้ตรงหน้าต่างที่มันมีระเบียง ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงมึงอะแจ็ค ไอ้ห้องบีอะอีกทางนึง ข้ามมันให้หมดแจ็ค
Op four last stop standing.
ตัวนึง
อีกตัวหนึ่งก็น่าจะอยู่แถวๆนั่นแหละไม่น่าไม่น่า
กูช่วยมันดูได้นะไอ้เหี้ยโทรศัพท์ไม่มี
กูต้องการแค่คน มาจัดการไม่ให้มันวางเฉยๆอะ
ได้มีแฟก ปลาตรงนี้เลยนี่ตรงนี้ จะพีกอะ
จะเริ่มนิโม
ตู้หลังตู้โค้กได้เป็ด หลังตู้โค้กได้
อีแกนั้นตรงหน้าต่างเนี่ยไปนะ
ไม่กูกำลังจะโดนอีนังนี่อยู่มึนโอ้โอ้มึนมึนเลยจะเข้ามาแล้วเลยจะ
ไปไปมาแล้ว
อยู่ไหน แฟดโอ้แฟดเต็มเต็มเลยเนี่ย เข้ามาดิ
อยู่ทางไหนกันวะกูวิ่งแบบ
อยู่อยู่ด้านขวาเนี่ยขวานี้แหละ โดดโดดลงมาจากข้างบนแม่งเลยไหม
Op four last operator standing.
อย่าอย่าอย่ามันอยู่ด้านขวา
You will be detected if you remain in this area. You have been spotted by hostiles. Fall back.
ไม่มีมันไปไหนก็ไม่รู้
เอ้าเหี้ยเมื่อกี้มันอยู่ตรงนั้นจริงๆ
มันหลุดมันหลุด
เอ้า
มันหลุดเลยมันหลุดพอดี
เอ้ามันเป็นแว่นไม่ใช่เหรอวะเมื่อกี้มันหายไป
มันหลุดพอดี
เอาเหี้ย
Friendly victorious. Hostiles eliminated.
ไม่อยากเห็นจอมันว่ะตอนที่โดดออกไปกันสี่ห้าคน จอแม่งน่าจะน่ากลัวมาก
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้คือแบบมันมันโฉบโฉบไปแล้วแบบ
ไอเต้
อะไร
ไม่เป็นไรใช่เท้ากูหน่อยดิเท้า
เท้าอะไรวะ
ดีเลือดให้คุณหน่อย
รู้จักอะไรเนี่ยได้เหรอวะ
ได้
ห้องวี
ไม่มีสัตว์เลย ตัวใหม่ไม่ตาย อยู่ในห้องหมดเลยเฮีย
อืม
ข้างนอกไม่มีรอยเท้า
ขอเช็คโดนกัน มันอยู่ในห้องอะได้ยินเสียงแบบอยู่ในห้อง เยอะ
เอ้า
ขันเลยนะ
กูว่ารีเรื่อยเหมือนกันนะ
อ๋อ อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่หลังนี่ครับค่ะ
Is active. Protected at all costs. Four last operator standing.
โอเคสวย
Op four neutralized. Mission successful.
เออบอกไว้ก่อนว่ากล้องโดนแฮกเรียบร้อยแล้ว
อ่าฮะ